สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้นะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะของชาวธาตุไฟค่ะ ก็คือคนที่เกิดราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะ วันเกิดนะคะไอรินดูตาม ในเรื่องของวันเกิดนะคะไอรินดูตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ สามารถคลิกดูจากรายละเอียดของวิดีโอได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์วันที่ 16 สิงหาคมไปจนถึง 31 สิงหาคมนะคะ ตัวไอรินเองก็ต้องขออนุญาตชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะ ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาเทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่าน รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคต เพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าสำหรับชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ ดวงความรักปักหลังของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะ ไอรินไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ในเมื่อไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งเนาะ บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์ บางพลังงานอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่หรือว่าเกิดขึ้นกับคุณ คุณก็รับเอาไปถือซะว่าเป็นการแนะนำนะคะ การดำเนินชีวิตนะคะ ให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะหรือว่าเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ คุณก็ถือซะว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ว่าก่อนหน้านี้นะ เหตุการณ์ความรักโดยภาพรวมของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟนะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ และสถานการณ์เป็นอย่างไรณปัจจุบันค่ะ ตัวคุณณปัจจุบันนะคะ คู่ของคุณค่ะ คุณคิดอย่างไร คู่ของคุณคิดอย่างไรนะคะ และจิตใต้สำนึกลึกๆแล้วคุณเป็นยังไงนะคะ คู่ของคุณเป็นยังไงค่ะ คุณมองเขาเป็นยังไง และเขามองคุณยังไงนะคะ ในเวลานี้ ต่อไปสุดท้ายค่ะ สิ่งที่คุณจะทำต่อไปนะคะ และสิ่งที่เขาจะทำต่อไปค่ะ โอเค มาดูกันนะคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้เนาะความรักของพวกคุณนะคะมันเคยสดชื่นนะคะมันเคยหวานมันเคยเป็นอะไรที่แบบเป็นพลังงานชีวิตดีๆให้แก่กันนะก่อนหน้านั้นนะคะเป็นอะไรที่แบบมีความสุขนะคะส่งมอบกำลังใจส่งมอบสิ่งดีๆให้แก่กันและกันเนาะแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะคะความสัมพันธ์นั้นน่ะมันก็หายไปจากชีวิตคุณนะคะจากที่เคยแบบมีความสุขดีนะคะกลับกลายเป็นต้องเหมือนต้องหวาดระแวงกันนะณปัจจุบันนะคะ The Magician ก่อนหน้านี้เป็น The Sun นะคะไอรินมองว่า จากพลังงานดีๆในชีวิตที่เคยมีให้กันนะ มันหายไปค่ะมันทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่จะพูดจะคุยอะไรกันนะคะต้องคิดแล้วคิดอีกต้องทบทวนต้องวางแผนนะคะเหมือนความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะต้องแบบ มันไม่ใช่สบายๆแล้วอะจากที่เมื่อก่อนมันเคยแบบอยากคิดอยากพูดอยากทำอะไรก็ได้แต่ณปัจจุบันมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วสถานการณ์ความรักมันเปลี่ยนไปนะคะไอรินมองแบบนั้นเนาะ ซึ่งตัวคุณณตอนนี้นะคะเหมือนคุณแบบ อยากหันหลังให้กับปัญหานะคะคุณอยากหันหลังให้กับปัญหาบางครั้งก็อยากจะเดินหนีออกจากเขานะคะแต่ว่า สิ่งที่คุณคิดอะนะคะคือคุณเนี่ยพยายามที่จะถอยห่างออกมาค่ะณปัจจุบันตอนนี้นะคุณถอยห่างความสัมพันธ์ออกมานะคะเพราะคุณรู้สึกว่า ปัญหามันยังไม่ได้รับการแก้ไขคุณอยากให้ ปัญหามันได้รับการแก้ไขซึ่งคุณมองว่าการถอยห่างออกไปนะคะจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะแต่สิ่งที่คุณคิดนะ ถอยห่างเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งทำให้คุณยิ่งคิดถึงเขานะคะอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมอยากกลับไปรักกันเหมือนเดิมนะคะไพ่6ถ้วย คือแม้ว่าปากแม้ว่าใจบอกว่างั้นขอแบบห่างกันสักพักนะคะสิ่งที่คุณบอกเขานะหรือสิ่งที่คุณคิดนะคะคุณมองว่าการที่เราแบบลดถอยความสัมพันธ์ลงไปอ่ะมันอาจจะดีขึ้นนะคะมันอาจจะดีกว่าปัจจุบันที่เป็นอยู่นะแต่ในความรู้สึกคือ รู้ว่าโอ๊ยอยากกลับไปจังเลยอ่ะอยากกลับให้มันไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะแต่ในเมื่อมันไม่ได้ไงงั้นเราถอยกันคนละก้าวไหมนะคะเราลองแบบว่าใจเย็นๆนะคะ คู่กรณีของคุณนะคะ คู่กรณีของคุณเนี่ยเขารักคุณมากเลยนะ เขาเหมือนกับเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็รอเวลารอจังหวะรอโอกาสให้คุณเหมือนแบบพูดคุยให้คุณกลับไปคุยกับเขานะคะ เหมือนการที่คุณขอห่างขอพักเนี่ยเขาอะไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะ เพราะเขาเนี่ยเหมือนแบบรู้สึกว่าเขาทำอะไรให้คุณเยอะแยะมากมาย เขาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะคะ ขอแค่ให้คุณบอกกล่าว ขอแค่ให้คุณแบบเหมือนบอกว่าอ่ะ อยากได้อะไรอยากทำอะไรนะคะ แต่ตัวคุณอะกลับมองว่า โอ้ถ้ามันทำแบบนั้นได้อะมันดีนานแล้วนะ เพราะคุณมองว่า มันปัญหามันยังไม่ได้รับการแก้ไข เพราะฉะนั้นห่างกันเถอะนะคะ ห่างกันเถอะเราจะได้แบบมีสเปซมีพื้นที่มีเวลาคิดถึงกัน แล้วก็ได้ทบทวนเวลาต่างๆนะคะ แต่เขายังรักคุณอยู่นะณตอนนี้นะคะ ความคิดของเขานะ เหมือนแบบพอคุณทำแบบนี้ค่ะ คุณขอพัก คุณขอห่าง หรือคุณอาจจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เป็นสัญญาณให้เขารู้สึกว่าคุณแบบตีตัวออกห่างนะ เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้งั้นเขาคงต้องแบบ ลดความรักคุณลงมา เพราะดูเขารักคุณมาก ก่อนหน้านี้เขาแบบ พร้อมจะทำอะไรเพื่อคุณตลอดนะคะ Queen of Wands นะ ไอรินมองว่าอันนี้เป็นคนที่แบบ ทำอะไรเพื่อความรักได้อะคือรักจริงนะคะ รักใครแล้วรักจริง รักใครแล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเทนะคะ คราวนี้พอคุณทำแบบนี้ปุ๊บเขาขอคิดทบทวนแล้วเขาก็แบบเหมือนบอกกับใจตัวเองอะว่าโอเค งั้นฉันต้องลดความสัมพันธ์ลงมาแล้วนะคะ อันนี้คือเขาพูดกับตัวเขาเองนะ เขาคิดว่าคุณคงแบบรักเขาน้อยลงอ่ะเขาก็เลยแบบเหมือนต้องเตรียมตัวเตรียมใจบ้างนะคะ แล้วจิตใต้สำนึกลึกๆคุณเป็นยังไงนะ คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะ คุณรู้สึกเหมือนแบบ ถูกทำร้ายนะคะ คุณรู้สึกเหมือนแบบ บางครั้งคุณก็คิดว่าเขามีคนใหม่หรือเปล่า ทำไมแบบเขา ทำอะไรแปลกๆ หรือแบบความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณต้องแบบคิด คือตอนนี้ไอรินมองว่าคุณก็คิดเยอะเหมือนกันนะคุณคิดเยอะนะคะ เหมือนแบบ มองว่าเขาไปมีคนอื่นนะคะ หรือตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ ที่มีคนอื่นปล่อยให้มือที่3เข้ามานะคะ ถ้าคุณไม่คิดว่าเขามีก็คือคุณมีนะคะ ไอรินมองแบบนี้นะ คือจิตใต้สำนึกลึกๆคุณแบบบางครั้งก็อยากจะเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาบ้างนะคะ เผื่อแบบความสัมพันธ์มันดีมากกว่าครั้งปัจจุบันณตอนนี้นะคะ แล้วเขาล่ะจิตใต้สำนึกของเขานะคะ เขาเนี่ยเหมือนแบบ มีความเชื่อว่าคุณคือคู่แท้ ว่าคุณคือรักแท้ ว่าคุณคือแบบ เจ้ากรรมนายเวรของเขานะ เหมือนแบบ เขาพยายามจะลดความสัมพันธ์จากคุณมากแค่ไหน เขาก็ลดไม่ได้นะ เพราะว่าใจของเขามันยังติดที่คุณค่ะ ใจของเขามันยังเป็นแบบ ความสัมพันธ์ที่ติดค้างภายในใจของคุณนะคะ คือ แค่แบบเหมือนเขาอยากจะลบคุณออกไปจากใจอ่ะ เขายิ่งคิดถึง เขายิ่งโหยหา เขายิ่งอยากใกล้ชิดคุณ เขายิ่งอยากเจอคุณนะคะ คราวนี้มาดูกันค่ะว่าเขามองว่าคุณเป็นคนยังไงนะ ตอนนี้เขามองคุณว่าคุณน่ะไม่ได้อยากทำอะไรเพื่อเขาแล้ว ไม่ได้รักเขาเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ8เหรียญตรงนี้ไอรินมองว่า เขาอ่ะเหมือน พยายามลดความสำคัญของคุณอ่ะ เพราะว่า เขาเชื่อว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดิม ไม่ได้เป็นคนที่ทำอะไรเพื่อเขาแล้ว ไม่ได้แบบ มีความสัมพันธ์ที่อยากจะร่วมเดินไปกับเขาแล้วนะคะ คุณไม่ได้แบบ เป็นคนเดิมที่เขาเคยรู้จักอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แล้วคุณมองเขาว่ายังไงนะคะ คุณมองเขาว่า ต่อให้เหมือนคุณเชื่อมั่นน่ะว่าต่อให้คุณมีประเด็นกันมากแค่ไหนนะคะ คุณเชื่อว่าเขาจะกลับมาค่ะ คุณเชื่อว่าเขาจะไม่ไปไหนนะคะ คุณเชื่อว่าเขาจะยังอยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะต่อให้แบบมันเป็น ความรักที่ณตอนนี้มันมีปัญหากันนะ แต่เหมือนคุณเชื่อมั่นว่า จะกลับมาได้นะคะ จะแบบกลับมาดีเหมือนเดิมได้ แม้ว่า ตอนนี้มันอาจจะไม่เป็นความรักที่โรแมนติก ไม่เป็นความรักที่เข้าใจกันเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แต่ไอรินเหมือนแบบ มีความรู้สึกว่าคุณมองว่าเขาจะยังอยู่ตรงนี้รอคุณอยู่นะคะเหมือนคุณเชื่อมั่นอะเชื่อมั่นในตัวเขาหรืออาจจะเชื่อมั่นในตัวของคุณเองที่คุณก็รักเขาคุณก็แบบเหมือนพยายามจะยังทำเพื่อเขาอยู่แม้เขามองไม่เห็นนะแม้เขามองไม่เห็นว่า คุณทำอะไรเพื่อเขาอยู่นะคะ คราวนี้สิ่งที่คุณจะทำต่อไปนะคะคือคุณอาจจะเคยแบบเจ็บมาเยอะแล้วอะคุณเสียใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้คือแบบ เจ็บปางตายแล้วแบบเสียใจมากกับความรักในครั้งนี้นะคะเพราะฉะนั้นมองว่าสิ่งที่คุณจะทำต่อไปอ่ะคุณคิดว่า มันคาราคาซังมานานคุณจะจบปัญหานี้นะคะคุณมองว่า มันถึงเวลาต้องคุยกันแล้วนะเราห่างกันมาแล้วเราคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณแบบมีการคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆนะคะไอรินมองว่า คุณจะทำให้ ทั้งสองคน เจ็บน้อยที่สุดอะคุณจะมีวิธีการนะคะเนี่ยก็เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันแบบมันเป็น magician อะแบบคิดมาดีแล้วนะคะคิดทบทวนมาดีแล้วเรื่องราวของความสัมพันธ์ คุณวางแผนมาแล้วว่าเราจะต้องไม่เจ็บทั้งคู่นะคะจะต้องแบบหาทางออกร่วมกันนะคะ คราวนี้เหมือนแบบ สิ่งที่เขาจะทำนะคะคู่กรณีของคุณนะเขาสับสนจังเลยอะ่ะเขาไม่รู้ว่า ตัวเลือกนะคะที่คุณให้เขาหรือวิธีการที่คุณบอกเขาต่างๆนะหรือการที่คุณคุยกับเขาเนี่ยเขาไม่รู้ว่า เขาควรจะทำตามคุณแบบ 100% เลยหรือเขาควรจะทำตามวิธีการของเขาตอนนี้เขาสับสนนะคะคือต่อไปเนี่ยเขาจะสับสนมากด้วยความที่เหมือน บางครั้งคุณก็เหมือนอยากกลับไปนะแต่บางครั้งคุณก็ทำตัวถอยห่างเขาสับสนกับพฤติกรรมของคุณค่ะความคิดของเขาจิตใต้สำนึกของเขาเคยมองว่าคุณเป็นคู่แท้เขารักคุณมากแต่ตอนนี้เขาเริ่มไม่มั่นใจอ่ะเขาเริ่มไม่มั่นใจว่าคุณเป็นคนที่แบบอารมณ์แบบนิ่งหรือเปล่าคุณเป็นคู่รักของเขาได้จริงๆหรือเปล่านะคะหรือคุณเป็นแค่คู่เวรคู่กรรมนะไอรินมองว่าเขาแบบ สับสนเหลือเกินนะคะคู่ของคุณนะตอนนี้เขาลังเลเขาไม่มั่นใจเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้แล้วนะคะ อ่ะไปดูเลยแล้วกันว่าสรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะขอ3แผ่นนะ อ่ะใบนี้หล่นออกมานะคะ Queen of Cup ค่ะ The Hierophant นะคะ และ9ไม้เท้าค่ะ Queen of Cup นะคะไอเรนมองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย จะยังไม่ขาดกันง่ายๆนะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะแบบบางครั้งมันมีอารมณ์เบื่ออารมณ์เหนื่อยอารมณ์อยากเลิกหรืออยากลดความสัมพันธ์แต่มันทำไม่ได้ง่ายๆหรอกมันยังรักกันอยู่นะคะ Queen of Cup ยังมีความรู้สึกห่วงหายังมีความรู้สึกดีๆเข้ามา ให้คิดถึงนะคะให้ยังอยากทำอะไรร่วมกันนะคะความรู้สึกตรงนี้ยังมีอยู่นะคะมีอยู่ในใจตลอดเวลาเป็นความ คิดถึงความโหยหานะคะต่างคนต่างคิดถึงกันต่างคนต่างตัดกันไม่ขาดบางครั้งอาจจะมีพูดกันแรงประชดประชันกันบ้างนะคะแต่ว่ายังไงก็ยังตัดกันไม่ขาดนะแล้วก็ The Hierophant นะคะไอรินมองว่า คุณทั้งสองคนเนี่ยจะกลับมาพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะคะจะกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะจะเหมือนแบบ มีคนรับฟังกันนะคะรับฟังกันแล้วก็เหมือนแบบมาวิเคราะห์ว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนี้เราจะแก้กันยังไงเราจะทำยังไงกันต่อไปนะคะเหมือนแบบรับฟังกันมากขึ้นนะไอเรนมองแบบนั้นนะคะเป็นความเชื่อใจกันมากขึ้นนะคะอ่ะขอแผ่นภาพแนะนำนะคะให้แผ่นภาพบุรพเทวาช่วยแนะนำหน่อยว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ พระอังคารนะคะ อพอลโลค่ะ และ Werewolf นะคะ แผ่นภาพทั้ง แผ่นนี้กับแผ่นนี้นะ มีความหมายที่ใกล้เคียงกันในเรื่องของความใจร้อนนะคะ ความแบบ โมโหอ่ะ คือบางครั้งมุทะลุเกินไปนะคะ คิดอะไรก็พูดไปเลยนะคะ แล้วแบบต่อให้รักเขาแค่ไหน แต่พอฟังเขาแล้วอ่ะ ด้วยความที่คุณเป็นธาตุไฟอ่ะ พลังในตัวคุณเยอะนะคะ คุณก็จะแบบ เหมือนพูดออกมาการบางครั้งที่คุณพูดตรงหรือพูดกับเขาแรงๆ เขารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันแคร์กันน้อยลงนะคะ คือเขาก็รู้สึกกังวลใจนะคะ ไพ่อยากบอกให้คุณแบบเป็นพลังงานชีวิตดีๆให้กันนะ ให้ค่อยๆพูดจากันนะคะ เพราะว่า ไม่คุณก็เขาอ่ะ แต่ไอรินมองว่าน่าจะเป็นคุณนะที่แบบพูดตรงไปตรงมามากจนเกินไป ตรงจนเขาแบบเกิดความกังวลใจนะคะ เกิดความแบบ ไม่มั่นใจอะว่าคุณจะแบบเป็นแบบนี้อีกบ่อยไหม หรือคุณจะเป็นแบบนี้อีกเมื่อไหร่นะคะ เวลาคุณดีคุณก็ดีดีเป็นพลังงานชีวิตดีๆให้กับเขานะ คุณก็แบบเหมือนส่องแสงสว่างให้กับเขานะคะ เป็นคนที่แบบมีพลังงานชีวิตดีๆทำให้เขามีความสุข ทำให้เขา มีกำลังใจในการใช้ชีวิตนะ แต่พอแบบเนี่ยอยู่เฉยๆคุณก็อยากลดความสัมพันธ์นะคะ อยู่เฉยๆคุณก็ อยากกลับมา บางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองแบบถูกทำร้ายหรือไม่ไว้ใจเขาอย่างเงี้ย เขาก็ยิ่งแบบเหมือนไม่มั่นใจนะคะ หรือกังวลอะไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นชาวธาตุไฟนะคะ คุณก็ต้องใจเย็นขึ้นมานะ ต้องใช้เหตุผลในการพูดคุยนะ แต่ไอรินมองว่าจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะเนี่ยไพ่ The Hierophant ขึ้นคือใช้เหตุผลมากขึ้นนะคะ แต่อย่านิ่งด้วยกันมากนะ อย่านิ่งใส่กันมากนะคะ เพราะว่าก้าวไม้เท้าก็มีโอกาสที่จะแบบนิ่งอ่ะ จนอีกฝ่ายหนึ่งคิดว่านิ่งขนาดนี้คือจะเลิกเลยหรือยังไง ความห่างกันนี่คือหรือจะเลิกนะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ โอเค และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ นอกจากนี้นะคะไอรินยังมี Pick a Card Pick a Date นะคะ เข้าไปดูในช่อง Playlist นะ ที่สามารถดูได้ไปโดยตลอดเลยนะคะ แล้วก็มีคำทำนายที่จะออกทุกเดือนนะคะ ทุกปักก็มีนะ ฝากเข้าไปดูด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ